กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ผลยางยืด นั่นเองนะครับอ้าวผมลืมบอกเลยนะครับ วันนี้ เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map บล็อกฟุต นั่นเองนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเลยนะครับ ผลยางยืดนะครับ จะมีทั้งหมด ผลยางยืดนะครับ จะมี skill ทั้งหมดห้า skill นะครับ แล้วก็จะมี หมัดยางยืดแบบนี้ด้วย ก็ รวมเป็นหก skill นะครับ มาครับ มาดู skill แรกกันเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill แรกนะครับ ลูฟี่ จะทำมือแบบนี้ครับ แล้วก็ไปข้างหลังแล้วอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนะครับ นี่ครับ ลูฟี่จะเอามือไปข้างหลังนะครับ แล้วก็เอาพุ่งใส่ท้องคนข้างหน้านะครับ skill ที่สองครับ เป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นการเอา เท้ายางยืดนะครับ เข้าไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งครับ รอ reload แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ จะเป็นการเอาเท้าขึ้นไปบนฟ้าครับ แล้วก็ลงมา มาครับ มาดู skill ที่สามกันนะครับ จะเป็นการใช้หมัดปืนกลยางยืดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ รอ skill reload แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ จะเป็นหมัดปืนกลยางยืดครับทุกคน ส่วน skill ที่สี่นะครับ จะเป็นการ เอามือเข้าไปหาคู่ต่อสู้นะครับ แล้วลูฟี่ก็จะเอาหัวไปโขกนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ มาดู skill สุดท้ายกันนะครับ skill ที่ห้าจะเป็นการทำเกียร์สองนะครับ นี่ครับคือเกียร์สองของลูฟี่ครับ ทุกๆ skill ก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดครับ ส่วนหมัดก็จะเป็นแบบนี้ครับ เร็วกว่าเดิม skill ที่หนึ่งครับ ในเกียร์สอง จะเร็วกว่าเดิมเยอะมากครับ skill ที่สอง ไม่ใช่การมันจะไม่ได้เป็นการแบบ เอาเท้าขึ้นไปครับ ก็จะเป็นการกระโดดแล้วก็เอาหมัดทุ่มใส่คนข้างหน้านะครับ เนี่ยครับ มาครับ ส่วน skill ที่สามครับ จะเป็นหมัดปืนกลยางยืดเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเร็วกว่าเดิม นี่ครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับ skill สุดท้ายก็จะเร็วกว่าเดิมเหมือนกันครับ นี่ครับ ผลยางก็เป็นผลหนึ่งผลนะครับที่ใช้ฟาร์มดีนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วันอื่นนะครับ บ๊ายบาย